สวัสดีครับพบกับรายการกริชขยี้ข่าว กับผมกฤษพลเดชวิสัยนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวงการลอตเตอรี่ จริงๆแล้วลอตเตอรี่หรือหวยเนี่ยมันก็อยู่คู่ พี่น้องประชาชนมาช้านาน วันที่หวยออกเป็นวันที่พวกเราทุกคนเกือบทุกคนนะครับมีความหวังแม้มันจะลมแรงๆลมๆแรงๆก็ตามที แต่มันก็ยังมีความหวัง มันทำให้ชีวิต ก็สามารถที่จะอยู่ต่อไปได้ก็เพราะหวยนี่แหละครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าหวยนี่มันก็ขายดิบขายดีอยู่แล้ว มันก็มีคนแม่ค้าไปขายอยู่แล้ว มันมีเจ้าใหญ่ที่ไปตัดตอนจากกองสลากแล้วก็มากระจาย ให้กับแม่ค้าพ่อค้ารายย่อย ไปขายกัน มันก็แก้ปัญหาไม่ได้ในเรื่องเกี่ยวกับหวยเกินราคาแต่ผมก็คิดว่าไม่ควรจะแก้หรอกครับขายเท่าไหร่ก็ขายไป เพราะว่ามันเป็น สินค้าฟุ่มเฟือยอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องไปควบคุมราคาหรอกมันอยู่ที่คนซื้อเขาพอใจซื้อ ราคาแปดสิบก็จะซื้อร้อยยี่สิบ มันก็เรื่องของเขาหรือเปล่าถ้าเขาขายขายแพงมาก คนก็ไม่ซื้อเขาก็ขาดทุนอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ต้องไปควบคุมมันหรอกและไม่ต้องไปพูดถึงหรอกจะตั้งกรรมการมากี่คณะ ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก แล้วมันก็ไม่ได้เรื่องที่จะต้องไปทำอะไร รัฐบาลมีเรื่องราวที่ต้องทำอะไรมากกว่าไอ้หวยแปดสิบบาทนี้อีก นะ แต่กองสลากอ่ะผมก็ไม่เข้าใจว่าแล้วอยู่ๆมันจะมี ไอ้สลากออนไลน์เกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นเพื่ออะไร เกิดขึ้นเพื่อให้ขายหวยไม่เกินราคามันจริงเหรอไม่จริงหวยก็ยังขายเกินราคาอยู่ ไอ้สลากออนไลน์ก็ขายเกินราคาอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เลยมีเปลี่ยนแปลงเลยมันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะผลประโยชน์เข้ากองสลากมากขึ้นเหรอ เข้ากองสลากจริงๆไหมหรือเข้า บอร์ดเข้าคนที่ทำงานอยู่ในกองสลากหรือเปล่า ผมไม่เข้าใจ เพราะผลประโยชน์มันมหาศาลจริงๆมันเยอะจริงๆใครได้เป็นบอร์ดกองสลากนี่ถือว่าได้รับบำเหน็จบำนาญจากเจ้านาย โดยเฉพาะทหารนะครับ ระดับชั้นนายพลเนี่ย ถ้าลูกพี่นะแต่งตั้ง เส้นสายให้เป็นบอร์ดกองสลากนี่โอ้โห ยกมือท่วมหัวขอบคุณเลยเพราะรายได้มันเยอะจริงๆครับผมก็ไม่เข้าใจและเมื่อ สร้างไอ้สลากออนไลน์มาแล้วและควบคุมไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้มาชี้แจงหาเหวอะไรเลยปล่อยเงียบให้เขาทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ ไอ้ที่ผมพอจะรู้มันมีจริงๆมันมีเยอะนะแต่ที่พอจะเห็นมีเคลื่อนไหวไอ้ที่ดังๆนะออกมาโวยวายออกมาทวงบุญคุณ กับชาติแผ่นดินนะก็คือกองสลากพลัด ว่าเขาสามารถทำให้ มีเงิน เสียภาษีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายแล้วไปด้อยค่าไอ้คนที่ขายสลากอีกนะ แล้วก็มี โชคดีลอตเตอรี่อันนี้ไม่มีข่าวสลากสิงห์ไม่มีข่าวนาคาลอตเตอรี่พร้อมรวยนัมเบอร์วันลอตเตอรี่ หกล้านหกล้านนี่ชื่อนะแล้วก็มังกรฟ้าอนุมังกรฟ้าพอจะมีข่าวและที่มีข่าวโด่งดังไม่แพ้กองสลากพลัดก็คือ หงทองเจ็ดสิบเก้าบสย นะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาพูดเรื่อง ไอ้สลากออนไลน์นะ แค่มาบ่นให้ฟังว่า กองสลากถ้าไม่มีปัญญาจัดการนะ ก็ควรจะยกเลิก หรือยังไงหรือมันน้ำท่วมปากหรือจะไงก็ไม่รู้ก็ออกมาชี้แจงกันหน่อย และการแต่เรื่องของเรื่องผมจะคุยเรื่องคุณวีเนี่ยคุณวีหงทองเนี่ย ซึ่งมีปัญหากับคุณณวัฒน์ โอ้โหตอนแรกเป็นมวยถูกคู่เลยทีเดียว คุณณวัฒน์พูดอย่างคุณวีพูดอย่าง คุณวีพูดก่อนว่าคุณณวัฒน์ผิดสัญญาฟ้องร้องร้อยล้านคุณณวัฒน์ตอบโต้ ตอบโต้คุณวีบอกเอาหลักฐานมา โต้โต้กันไปโต้กันมาสุดท้าย คุณวีหงทองออกมาร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้น ไปเรียนการแสดงมาจากค่ายไหน ไม่รู้จริงๆน่าจะเป็นคุณณวัฒน์มากกว่าเพราะคุณณวัฒน์เขาอยู่ในแวดวงบันเทิงอ่ะ เขาเคยเล่นหนังเล่นละครนะคุณวีไม่เคย แต่ก็ตีบทได้ ก็ตีบทได้แตกเหมือนกัน ร้องห่มร้องไห้ ทั้งที่คุณวีก็ไม่ได้เป็นตัวจริงของหงทอง เป็นแค่โนมานี ให้ออกมาประชันหน้า บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ มึงอะรู้เท่าถึงการแน่นอนไม่ใช่รู้เท่าไม่ถึงการหรอกมึงมั่ว เหมือนคนไม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมึงไปจ้างเขามารับ รู้เท่าไม่ถึงการตรงไหนวะ ยอมรับว่ามีการเซตฉากรับรางวัลจริงมึงต้องยอมรับอยู่แล้วมันจำนวนด้วยหลักฐาน ไอ้ห่าธนวัฒน์เขาไม่เอาไอ้คุณเอกมาไปออกมาแถลงไม่เอาลูกน้องมึงออกมาแถลงมึงจะยอมรับไหมตอนแรกมึงยังคอแข็งเสียงแข็งอยู่เลยไปเจอกันที่ศาลไปเจอกันที่ศาลแล้วทนายมึงหายไปไหนทนายที่มานั่งคู่ด้วยอ่ะหายไปไหน อะ ยอมรับผิด คุณเอกเป็นคนที่เซตขึ้นมาจริง แต่ยืนยันว่ามีรางวัลที่หนึ่งจริงอ่าแม่งยังโม้อีกโม้ต่อ ยอมรับผิดแล้วก็โม้ต่อมีคนถูกจริงโม้ต่ออีก และได้ขออนุญาตลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าไม่เปิดเผยตัวตน แต่พร้อมไปขึ้นศาลด้วยกันอ่า คนถูกรางวัลที่หนึ่งไม่กล้าเปิดเผยตัวตนเว้ยเออมันสักยังไงอยู่ นะ แล้วก็มีเจ้าของร้านเพชรซึ่งเป็นสปอนเซอร์มิสแกรนด์ก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ซื้อจากหงทองสี่ใบ ยี่สิบสี่ล้านแล้วก็ไปแบ่ง ให้พระเอกช่องเจ็ดบิ๊กเอ็มจิตรฤทธิ์ หนึ่งใบ เป็นการสร้างกระแสโปรโมทหงทอง แต่ก็จะบอกว่า ไอ้ดาราคนนี้ถูกจริง ไอ้เจ้าของร้านเพชรนี้ถูกจริง ก็ยังบอกว่าถูกจริงอีกนะ คือ มันก็ยังโกหกไม่จบนะ มันถูกง่ายกันขนาดนั้นเลยวะ คนหนึ่งนะซื้อหวยมาทั้งชีวิตนะ ตั้งแต่อายุ จำความได้ เอาบรรลุเอาสิบหกแล้วกัน เอายี่สิบแล้วกันบรรลุนิติภาวะแล้ว ยี่สิบอายุยี่สิบ มันซื้อลอตเตอรี่ ทุกงวด จนตอนนี้อายุแปดสิบ แม่งไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งเลย ไอ้ดาราหนังนี่แม่งก็ถูกรางวัลที่หนึ่งง่ายจัง ไอ้ร้านเจ้าของร้านเพชรนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งง่ายจังมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ ฮะ มึงหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วแล้วแค่มาร้องห่มร้องไห้แล้วจบเหรอ เจ้าหน้าที่รัฐหายหัวไปไหนหมด นี่มันการ fake news หรือเปล่า เอาคดีง่ายๆ fake news ไหม มีความผิดตามกฎหมายนะความผิดอาญาด้วยนะ หายหัวไปไหนกันหมด นะ ผมจะอยากบอกว่าหายหัวไปไหนกันหมด เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในแผ่นดินนี้ นะครับในแผ่นดินนี้จริงๆว่ามันทำอะไรกันก็ง่ายเหลือเกินนะสร้างเรื่องสร้างราวมาเพื่อให้ บริษัทของตัวเองโด่งดังโดยไม่ต้อง ไม่ต้องเคารพสิทธิ์ ของใครเลยถึงเวลาออกมาร้องห่มร้องไห้เท่านั้นเหรอเป็นจบเหรอเป็นพอเหรอ มันจริงเหรอ ใครที่ออกมาดูแลกองสลากอ่ะต้องออกมาดูแลไหม กองสลาก เจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติกรอะไรมีไหม ว่าคนที่รับ สลากมาก็ถือเป็นหุ้นส่วนกับกองสลากแล้วไปทำแบบนี้ไป fake news อย่างเงี้ยเกี่ยวไหม แล้วองค์กรอื่นๆน่ะเกี่ยวไหม หรือต้องมีคนไปฟ้องร้องต้องมีคนไปร้องเรียนเหรอ ผมว่ามันไม่ได้เรื่องแล้ว มันต้องยุติบทบาทไอ้หงทองเนี่ยแหละลอตเตอรี่ ถ้ามีสัญญงสัญญากันก็ต้องยกเลิก แล้วก็ต้องจัดการเอาผิดตามกฎหมาย ไม่ใช่ออกมาร้องห่มร้องไห้ไม่ใช่เป็นคดีความระหว่างณวัฒน์กับหงทองลอตเตอรี่ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยแต่การออกมา fake news ออกมาและรายการโทรทัศน์ทั้งหมดที่มันรู้เห็นเป็นใจถ้าสืบได้ ก็ต้องจัดการมันด้วย ถ้าสืบได้นะถ้ามันไม่รู้เรื่องนะก็โอเคก็ปล่อยไปยกผลประโยชน์ไปแต่ถ้าสืบได้ว่ามีส่วนในการโปรโมท ไอ้หงทองลอตเตอรี่ว่ามันถูกลอตเตอรี่จริง ต้องจัดการด้วยนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้นะครับ กับผมรายการกิจขยี้ข่าว วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมในช่องกริชโพสต์ Channel ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนช่องโอนเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ชื่อบัญชีผมนะครับเลขบัญชีจะขึ้นหลังคลิปนี้ ยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทสองร้อยบาทขอบคุณนะครับสินค้าใหม่ของผมก็คือกายศาสตร์ครับกายศาสตร์พิษณุโลกอร่อย นิ่มนะครับแล้วก็หวานกลมกล่อมนะครับสาม ถุงสองร้อยบาท ครับกล้วยตากก็ยังขายอยู่ เป็นสินค้า เบอร์หนึ่งเบอร์ต้น ของผมนะครับ ห้าซองสองร้อยบาท กระถางแคนตัสนะครับ ใบละร้อยเก้าสิบ เป็น handmade สามใบเซตหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบแล้วก็น้ำหอมครับน้ำหอมสายมูเตรู มนตานะครับห้าร้อยเก้าสิบบาทเข้าไปดูในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับค่าส่งฟรีสำหรับท่านที่อยู่ในสายองค์พญานาคร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผมที่พิษณุโลกครับเจ้าภาพหลัก หนึ่งหมื่น บาทเจ้าภาพรอง หนึ่งพัน บาทจะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐานสำหรับพระนางพญาสยามก็บูชากันได้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครูบาบุญล้อมกับอาจารย์จ้ำศรีบูรพาเป็นผู้ปลุกเสกหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธาน ในพิธีนะครับ inbox มาพูดคุยกับผมใน Facebook กิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากพวกเราทุกคนนะครับ และฝากไอ้พวกนักธุรกิจเร็วๆไอ้พวกเลวชาติ เลวระยำ ต่ำช้า ที่คิดว่าประชาชนเป็นของเล่นจะหลอกหาเหวอะไรก็หลอกได้ โดยไม่ได้มีความผิดอะไรเลยถึงเวลา ก็มาร้องห่มร้องไห้อันนี้ผมไม่ได้พูดถึง คุณวี หงทองลอตเตอรี่นะผมพูดถึงนักธุรกิจทั่วไป นะอันนั้นมันไม่ใช่อันนั้นมันไม่ควร มันต้องโดน ทำโทษและต้องเขี่ยมันทิ้งออกจากวงการธุรกิจไปเลย นะครับขอให้ท่านท่านมีความสุขมากๆนะครับ และขอให้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่าน นับถือ คุ้มครองท่านและคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน